สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบผมก๊อฟ ห้าสิบสี่นิวัฒน์กันอีกแล้ว เจอกันบ่อยเหลือเกินนะฮะวันนี้เราก็อยู่กับรุ่นนี้อีกแล้วนะฮะคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมเป็นสีเทาใช่ไหมเป็นรถสีเทานะฮะภายในสีครีม วันนี้เรามากับตัวรถสีเงินนะฮะภายในสีน้ำตาลนะครับผมเป็นน้ำตาลเอ่อ hazelnut เอสเพรสโซ่อะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะเป็นสีกาแฟกาแฟหน่อยนะฮะกับรุ่นนี้นะครับผม Mercedes-Benz E สามห้าศูนย์ E Plug-in Hybrid Exclusive อีกแล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาชมกันว่าไอ้เจ้าคันนี้เนี่ยมันสวยกว่าคันที่แล้วหรือเปล่านะครับผมแล้วสภาพเป็นอย่างไรนะฮะแล้วคลิปนี้เราจะไปทดลองขับกันด้วยครับ เรามาฟังข้อมูลก่อนนะผมเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับคันนี้นะครับผม Mercedes-Benz E สามห้าศูนย์ E Plug-in Hybrid นะเป็นโมเดล ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม นะครับผมรุ่น Exclusive นะฮะก็ไม่ใช่ เอ เอ็ม จี ไม่มีหลังคา Panoramic Glass Roof นะฮะไม่มีชุดแต่ง เอ เอ็ม จี ล้อแม็กก็จะเป็นแบบลายหลายๆก้านหน่อยนะสิบก้านนะครับผมก็ดูแบบผู้หลักผู้ใหญ่หน่อยนะครับดูมีระดับหน่อยดูหรูหราหน่อยนะครับผมคันนี้ปีโมเดลของเขาคือปีสองพันสิบแปดนะฮะจดทะเบียนปีสองพันสิบเก้าเลขไมล์ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นนะครับผมเลขไมล์น้อยมากๆนะฮะใช้งานโคตรน้อยเลยนะครับผมอุปกรณ์ต่างๆมีให้ครบหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นคู่มือการใช้นะฮะคู่มือการใช้ที่เราอ่านกันเป็นประจำไม่ว่าเราจะซื้ออะไรก็แล้วแต่นะฮะ book service นะครับผมอ่ามี book service ให้นะฮะแล้วก็กุญแจมีให้สองดอกนะผมอุปกรณ์ครบนะฮะแล้วก็มีสายชาร์จด้วยนะครับผมไม่ใช่โทรศัพท์มือถือนะรถคันนี้เนี่ยมีสายชาร์จแถมมาให้ด้วยนะฮะก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับผมก็ลองศึกษาอ่านดูแล้วกันนะเป็นภาษาไทยนะครับอ่านง่ายๆนะครับผมนะแล้วเรามาดูดีกว่าว่าสภาพเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมคันนี้นะต้องบอกเลยว่าสภาพสีโดยรวมเนี่ยโคตรสวยนะฮะเป็นสีเดิมจากโรงงานไม่เคยเก็บสีไม่เคยมีรอยเฉี่ยวไม่มีรอยเบียดนะฮะสีใหม่มากๆนะครับผมคันนี้เนี่ยถ้าจอดโชว์อยู่เฉยๆเนี่ยก็คิดว่ารถป้ายแดงนะครับผมเอาป้ายออกเอาป้ายแดงใส่นี่ก็รถป้ายแดงเลยนะฮะสภาพสีดีมากๆนะครับผมแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆที่ให้มานี่ให้มาเยอะมากๆอย่างด้านหน้าอย่างเงี้ยนะคุณก็จะได้ไฟหน้าที่มีความอัจฉริยะมีความไฮเทคนะครับผมเขาเรียกว่า Multi Beam แอล อี ดี นะครับผมก็จะปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะฮะเลี้ยวตามองศาพวงมาลัยนะผมหลบแสงรถคันที่สวนมานะผมก็เพิ่มความปลอดภัยกับตัวรถเราเองแล้วก็ผู้ใช้ ถนนด้วยกันด้วยนะฮะก็ถือว่าดีมากๆแล้วก็มีเรดาร์ด้านหน้านะผมแน่นอนว่ามาพร้อม Adaptive Cruise Control นะฮะก็จะเป็นเรดาร์กะระยะรถคันหน้าก็คือเขาจะแปรผันเขาจะเบรกให้เองนั่นแหละนะมี Smart City Brake นะครับผมมี Adaptive Cruise นะฮะมีระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆนะผมเออเป็นอะไรที่มันทันสมัยมากๆแล้วก็ดูด้านข้างนะผมใส่ล้อแม็กเนี่ยดูหรูหราไฮโซมากมันเป็นลายแบบหลายๆก้านนะฮะเนี่ยลายๆหลายๆก้านเนาะขนาดสิบเก้านิ้ว นะมาพร้อมยาง run flat นะฮะยางนิรภัยนะฮะเวลาเปลี่ยนทีนี่ก็อ้วกแตกเหมือนกันนะยางนิรภัยนะครับผมคือถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรนะเวลาจะเปลี่ยนยางก็เปลี่ยนเป็นแบบธรรมดาก็ได้นะครับผมแต่ว่าก็แนะนำว่าควรจะพกอุปกรณ์ปะยางติดรถไปด้วยตลอดเวลานะครับผมนะเพราะว่าในรุ่นนี้มันไม่มีหลุมอะไหล่ให้เนาะด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะนะก็แนะนำกันไปนะครับผมนะระบบห้ามล้อเป็นดิสทั้งสี่ล้อนะฮะก็จะมีระบบช่วยเบรกต่างๆ นานามากมายนะครับผมในรถยนต์สมัยนี้ก็ให้มาเยอะมากๆนะครับผมด้านข้างนะครับมีคำว่า อี คิว Power นะครับผมนะก็เป็นรถยนต์ Plug-in Hybrid นะฮะก็เสียบตูดชาร์จแบตได้นั่นแหละนะครับผมเหมือนโทรศัพท์มือถือเลยนะถัดขึ้นมาด้านบนนะครับกระจกมองข้างมีกล้องด้านข้างนะฮะแน่นอนคันนี้มาพร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับผมแล้วก็มีในส่วนของ blind spot นะฮะแจ้งเตือนมุมอับสายตานะครับผมมันก็จะอยู่ที่กระจกเนาะเวลาเราขับขี่มีรถมอเตอร์ไซค์รถเก๋งแทรกออกมาเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนเป็นแสงสีแดงๆเนาะนะแล้วก็มีระบบพับเก็บไฟฟ้าอัตโนมัติให้ด้วยเวลาเราล็อกรถนะฮะแล้วก็มี keyless ให้ที่ประตูทั้งสี่บานเลยนะครับผมโดยปกติแล้วรถยนต์ที่ไม่ใช่รถยุโรปนะฮะเป็นรถญี่ปุ่นเนี่ยจะมีแค่สองบานหน้านะเต็มดีนะแต่ใน Mercedes-Benz คันนี้นะผมความหรูหรามาพร้อมความไฮเทคนะฮะคุณสามารถล็อกรถนะฮะ ล็อกรถได้ทั้งสี่บานเลยที่มือจับประตูเนี่ยเพียงแค่พกกุญแจติดตัวเอาไว้นะผมเวลาจะเปิดก็เปิดได้ทั้งสี่บานจะเปิดเปิดบานหลังก็ได้เนี่ยนะดูสะดวกสบายมากๆนะผมถ้าบ้านไหนมีคนขับรถประจำประจำเลยนะมีคนขับรถเรานั่งด้านหลังเนี่ยก็ไม่ต้องมากดเปิดด้านหน้านะผมเราเปิดจากด้านหลังเลยก็ได้นะฮะหรือว่าจะล็อกรถจากด้านหลังเลยก็ได้เนี่ยล็อกแบบเนี้ย นะมันดีมากๆเลยเห็นปะสะดวกสบายนะครับผมหรือว่าจะเปิดล็อกด้านหลังเปิดด้านหน้าก็ได้อันนี้แล้วแต่นะฮะแล้วแต่การใช้งานก็ยืดหยุ่นดีนะครับผมนะด้านข้างฝาถังน้ำมันนะผมตรงนี้นะฮะรองรับน้ำมันคือเขาเขียนว่า เก้าสิบห้า นะสูงสุดนะฮะ นะก็เติม อี สิบ ได้นะครับผมเนี่ยเติม อี สิบ ได้นะครับผมก็แก๊สโซฮอล์ทั่วไปนะฮะแนะนำก็เบนซิน เก้าสิบห้า หรือว่าแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า นะฮะอ่ะเรามาดูด้านท้ายนะครับผมด้านท้ายเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับเป็น แอล อี ดี แบบ Full แอล อี ดี เลยนะไม่มีหลอดไส้หลอกอะไรมาผสมหรอกนะเป็น แอล อี ดี เลยแล้วก็ด้านล่างฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นรูเสียบปลั๊กชาร์จแบตนะฮะอ่าเวลาเราจะเสียบชาร์จเนี่ยเราก็ปลดล็อกมันจะมี อ่ารูเนี่ยอะไรไม่รู้รูเต็มไปหมดเลยนะฮะเราก็เปิดฝาท้ายขึ้นมานะผมไอสายชาร์จเนี่ยมันจะอยู่ด้านล่างตรงนี้จะมีช่องเก็บเอาไว้ด้านล่างนะผม นี่ นี่คือสายชาร์จของเขาอันเบิ่มเลยนะ นี่เอาไปเสียบกับเต้า เต้าที่บ้านนะครับผม อย่าเสียบกับสายพ่วงนะฮะเพราะว่ามันร้อนเวลาเราชาร์จไปเนี่ยสายพ่วงที่มันไม่ได้มาตรฐานมันอาจจะละลายแล้วไฟไหม้นะครับผมแนะนำว่าเสียบกับเต้าเมนนะฮะเต้าเมนที่เป็นสายหนาๆใหญ่ๆในบ้านเรานะเสียบเข้าไปนะครับผมก็เป็นปลั๊กธรรมดาทั่วไปนะผมแล้วก็ไอ้ด้านนี้ไอ้ด้านนี้เนี่ยเสียบเข้ากับตัวนี้นะครับเสียบเข้าไปปึ๊บอ่ะพอเสียบเข้าไปแล้วนะครับผม เวลาเราชาร์จเสร็จเราจะดึงออกเราต้องกดรีโมทปลดล็อกมันก่อนนะไม่งั้นมันดึงไม่ได้นะครับผมนี่กดปลดล็อกปุ๊บให้ไฟมันขึ้นมาเห็นปะ มันจะมีไฟสถานะขึ้นมาว่าปลดล็อกแล้วเราถึงจะดึงออกได้ไม่งั้นเราดึงออกไม่ได้นะครับอันนี้คือวิธีการใช้งานเบื้องต้นและพื้นฐานมากๆแล้วก็หัวชาร์จตัวชาร์จของเขาเนี่ยมันก็จะมีไฟแสดงสถานะต่างๆด้วยนะครับผมมันก็จะมีในส่วนของไฟเปิดปิดนะฮะ power กำลังชาร์จนะครับผมอุณหภูมินะฮะอะไรพวกนี้นะครับผม เนี่ยมันก็จะเข้าใจง่ายๆนะเพราะว่า เขาทำมาเพื่อให้มนุษย์ใช้เข้าใจง่ายนั่นแหละเนาะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวขอวางไว้ที่ท้ายรถก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยเก็บ นะแล้วก็ด้านท้ายขนของได้เยอะนะฮะตัวเบาะตัวเบาะเนี่ยตัวเบาะด้านหลังเนี่ย มันสามารถพับเก็บเพิ่มพื้นที่การวางของได้นะแบบ หกสิบ สี่สิบแต่ท่านใดที่จุของเยอะๆพื้นที่ด้านหลังอาจจะไม่พอเราก็พับเบาะได้จะมีสลักให้ด้านบนตรงนี้นะ ก็กดสลักปุ๊บเบาะก็จะพับไปแล้วเป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ นะใช้งานง่ายๆนะครับผมอ่ะประมาณนี้นี่คือภายนอกนะนี่คือภายนอกแบบคร่าวๆนะฮะเดี๋ยวขอปิดฝาก่อนเดี๋ยวชนหักอ่ะภายนอกแบบคร่าวๆนะการตกแต่งก็ตามนี้เลยนะผมแพ็กเกจการตกแต่งก็จะเป็น Exclusive นะลายล้อมงล้อแม็กการตกแต่งกันชนหน้ากันชนหลังเนาะประมาณนี้นะฮะสีสันโดยรอบนี่เราบอกเลยว่าป้ายแดงชัดๆสีโคตรใหม่นะครับผมโคมไฟไม่มีริ้วรอยกระจังหน้าโครเมียมสวยๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อครับผมตามไปเลย เรามาดูภายในนะผมคันนี้เนี่ยภายในจะเป็นสีน้ำตาลนะฮะ Espresso Hazelnut นะครับ brown อะไรสักอย่างเนี่ยนะเป็นสีถั่วนะสีถั่ว hazelnut นะแล้วก็เป็นสีน้ำตาลเอสเพรสโซ่นะฮะสีน้ำตาลกาแฟนะครับผมมันก็จะดูเข้มๆหน่อยดูแบบป๋าๆหน่อยอ่าประมาณนี้นะผมแล้วก็มีเพิ่มเติมในส่วนของลายไม้ที่เป็นลายไม้แบบโชเซียนอ่าเป็นลายไม้เหมือนลายไม้จริงอ่ะเหมือนไม้จริงอ่ะนะไม่ได้ขัดมันอะไรพวกนี้นะฮะเวลาจับสัมผัสไปมันก็จะเป็นแบบร่องๆนะเป็นร่องไม้อะไรพวกนี้มันก็จะดูเหมือนไม้จริงนะผมแล้วก็เพิ่มความหรูหราเข้าไปอีกนะฮะในส่วนของการตกแต่งนะเพิ่มความหรูหราเข้าไปในส่วนของไฟ ambient light นะฮะคือไฟ ambient light เนี่ยคุณสามารถเปลี่ยนสีได้ประมาณ สามสิบแปด สีหรือว่าเยอะกว่านั้นอันนี้ผมไม่ไม่แม่นนะแต่ว่าเปลี่ยนได้เยอะมากนะผมแล้วก็มันสามารถที่จะให้มันเปลี่ยนเฉดไปเรื่อยๆก็ได้นะแบบแบบ อาร์ จี บี อ่ะแบบบ้านใครที่มีคอมแต่งคอม gaming อะไรพวกนี้นะเป็นแบบ อาร์ จี บี อ่ะมันเท่มากๆเลยนะฮะแล้วก็วัสดุที่ใช้ในการหุ้มหนังของเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนัง Artico นะครับผมออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะก็เป็นเบาะหนังที่ ดีนะฮะนั่งแล้วก็รู้สึกแม่งแพงนะครับผมเออนั่งแล้วรู้สึกแพงจริงนะแล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้ามี memory จดจำนะไม่ใช่จดจำแค่ตำแหน่งของเบาะอย่างเดียวนะจดจำตำแหน่งของพวงมาลัยนะแล้วก็ตำแหน่งของกระจกมองข้างที่เราเคยปรับเอาไว้นะผมคือบ้านใครอะถ้าขับรถแบบคันเดียวใช้กันสี่คนเนี่ยสามคนอะเต็มที่แล้วเพราะมันจำได้แค่สามตำแหน่งนะขับสามคนในรถคันเดียวเนี่ยคุณก็ตั้งไปเลยหนึ่งของพ่อสองของแม่สามของเมียอะไรก็แล้วแต่ถ้าตั้งไปเลยนะผมมันตั้งได้แบบยืดหยุ่นมากแล้วก็มีที่ดันหลังของเบาะด้วยนะสามารถดันหลังได้ตามสรีระของแต่ละท่านเพราะว่าแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมลำตัวอะไรพวกนี้เนาะพวงมาลัยนะผมวัสดุที่หุ้มมาเนี่ยเป็นหนัง Nappa นะครับหนัง Nappa มันดียังไงก็คือเวลาเราจับแล้วเนี่ยมันนุ่มกระชับมือไม่เหนียวไม่เหนอะหนะนะครับผมเวลาเราจอดตากแดดมาจับมันก็ไม่ลวกมือเรานะฮะมันระบายความร้อนได้โคตรดีมากๆนะแล้วก็มีในส่วนของการควบคุมในเครื่องเล่นนะครับเนี่ยเป็นแบบ touchpad ดูทันสมัยดูแบบว่าไฮโซอ่ะเออดูแบบไม่ใช่ปุ่มแบบง้องแงงง้องแงงอะนะเนี่ยเราสามารถที่จะควบคุมจากการใช้แบบรุ่นลูดเนี่ยตามสมัยใหม่เลยสมัยนิยมมากๆนะฮะแล้วก็สามารถเปลี่ยนหน้าปัดไอ้หน้าหน้าจอเนี่ยที่มันเป็นหน้าปัดเนี่ยครับเปลี่ยนได้นะผมคุณอยากได้แบบไหนอ่ะคุณอยากได้แบบสปอร์ตนะมันเปลี่ยนยังไงล่ะวะนี่นี่รูปแบบ นี่นะฮะอ่าแบบสปอร์ตก็จะเปลี่ยนสีนะครับผมอ่ามันก็จะดูเท่ๆหน่อยเหมือนเหมือนรถแข่งหน่อยนะหรือว่าจะเป็นแบบว่าทันสมัยแบบอวกาศไปเลยก็ได้นี่แบบนี้ เออมันก็ดูสวยดีมีบอกวันที่ด้วยนะวันพุธนะวันที่สิบหกนะวันนี้หวยออกนะครับผมอ่าแล้วก็ระดับเชื้อเพลิงนะครับระดับเชื้อเพลิงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่อะไรพวกนี้นะมันก็จะแสดงอยู่ด้านล่างนะเป็นแบบตัวเลขไม่ใช่เข็มนะฮะไม่ใช่เป็นแบบระดับอะไรพวกนี้นะบางท่านบอกว่าใช้ยากดูยากก็เปลี่ยนเป็นคลาสสิกก็ได้อันนี้แล้วแต่นะครับผมแล้วก็มี Paddle Shift ให้ใช้งานนะฮะ Paddle Shift ก็เอาไว้เปลี่ยนเกียร์เล่นเกียร์กันนะผมแล้วก็เกียร์ของเขาเนี่ยเป็นเกียร์เก้า speed นะเก้า speed เลยนะเว้ย เก้า G Tronic นะครับผมก็เปลี่ยนเกียร์ได้นุ่มนวล smooth นะฮะขับแล้วก็แบบเหมือนบินไปเลยอ่ะนะขับแล้วเหมือนบินไปเลยอ่ะอัตราการเร่งแรงบงแรงบิดอะไรคันนี้บอกเลยว่าจัดจ้านจี๊ดจ๊าดมากๆถึงจะหรูหราแต่ก็ให้กำลังมาแบบรถแข่งเลยนะครับผมนะตรงกลางมีอะไรบ้างนะตรงกลางหน้าจอนะก็เป็นเครื่องเล่นนะครับเป็นหน้าจอเครื่องเล่นเมนูภาษาไทยนะผมก็มันจะมีให้เลือกมากมายเยอะแยะไปหมดเลยนะเนี่ยมีการตั้งค่ารถยนต์การเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะครับโทรศัพท์มือถือระบบความบันเทิงต่างๆระบบนำทางนะเป็นเมนูภาษาไทยก็ใช้งานง่ายๆนะครับผมแล้วก็อยากจะเปลี่ยนสีไฟอยากจะเปลี่ยนโหมดการขับขี่ก็สามารถเข้าไปตั้งค่าได้นะผมหรือว่าจะเป็นเมนูลัดก็ได้ถ้าอยากจะจี๊ดจ๊าดจัดจ้านแบบรวดเร็วก็กดนี่ Dynamic Select นะฮะอยู่ตรง controller ตรงกลางตรงนี้ นะครับนี่มี Dynamic Select ก็สามารถที่จะปรับนะครับจาก Comfort Mode เปลี่ยนเป็น Sport Mode หรือว่า Sport Plus อันนี้ก็แล้วแต่หรือว่าถ้าอยากจะประหยัดน้ำมันสุดๆก็ Eco Pro นะครับผมอ่ารถมันก็จะช้าๆหน่อยเนืองๆหน่อยนะฮะขับเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็มีโหมดการเข้าซองอัตโนมัตินะฮะดีมากๆนะผมมันจะเป็นรูปรถกับกล้องนั่นแหละนี่ ปุ่มนี้นี่นะกดปุ๊บมันก็จะหาซองให้อัตโนมัตินะผมเมื่อมันเจอเราก็จะกดตกลงมันก็จะถอยให้เองอัตโนมัติดีมากๆนะครับผมแล้วก็ปุ่มเปลี่ยนระบบ นะฮะเชื้อเพลิงจากเครื่องยนต์เป็นระบบไฟฟ้าหรือว่า จะใช้แบบผสมผสานกันแบบ Hybrid ก็ได้แล้วแต่นะผมกดตรงนี้ นะหรือว่าจะให้มันชาร์จก็กดเหมือนกันนะครับผมกดเลือกเมนูมันจะมีให้เลือกอยู่ประมาณสี่เมนูห้าเมนูนี่แหละนะ แล้วก็ปรับช่วงล่างให้มันนุ่มขึ้นก็กดได้นะกดปุ๊บช่วงล่างก็จะนุ่มขึ้นนะมันจะยกตัวสูงขึ้นนั่นแหละก็ทำให้มันซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีเวลาเราขับด้วยความเร็วต่ำนะครับผมแต่ถ้าขับเร็วๆก็ไม่แนะนำนะขับเร็วๆก็ให้มันมันต่ำๆเอาไว้ละดีแล้วนะครับผมอ่ะประมาณนี้นี่คือออปชันคร่าวๆนะจริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะเยอะมากๆนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแอร์ที่สามารถใส่น้ำหอมใส่น้ำหอมได้นะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไอ้คลิปก่อนหน้านี้แล้วกันเพราะว่าคลิปนั้นน่ะละเอียดกว่านี้นะเดี๋ยวเราเอาคันนี้ไปทดลองขับกันดีกว่าว่าอัตราการเร่งเป็นอย่างไรนะฮะเครื่องยนต์ที่มันผสมกับมอเตอร์ไฟฟ้าในแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบหก แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรเกียร์ เก้า สปีดนี่มันขับสนุกแค่ไหนนะฮะแล้วก็ช่วงล่างของเขา Mercedes-Benz มันจะทำให้คุณชวนหลงไหลได้หรือเปล่าตามไปเลยครับ เราก็มาทดลองขับเจ้า e สามห้าศูนย์ e Plug-in Hybrid Exclusive นะครับผมคันนี้เป็นโมเดล ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม เนาะก็มีความหรูหรา มีความไฮเทค มีความทันสมัยแล้วก็ความปลอดภัยชั้นเลิศนะครับผมอยู่ในคันนี้คันเดียวเลยนะแล้วก็เป็นรถยนต์ Hybrid ที่ให้พละกำลังเนี่ย ดีมากๆเลยนะคือในเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับผมขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะเครื่องยนต์อย่างเดียวนะกำลังสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะครับผมอ่านี่แค่เครื่องยนต์อย่างเดียวนะผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้านะผมที่ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบแปด แรงม้านะฮะเมื่อทั้งสองอย่างทำงานร่วมกันนะผมพละกำลังสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบหก แรงม้านะผมในส่วนของแรงบิดเนี่ยเมื่อทำงานร่วมกันนะฮะ จะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับผม ซึ่งถือว่าแรงบิดเนี่ยจัดจ้านมากๆนะผมอย่างกับเครื่องยนต์ดีเซลเลยนะเออมันเหยียบทีนี้หลังติดเบาะเลยนะแล้วก็ เป็นรถ Plug-in Hybrid นะฮะมีมอเตอร์ไฟฟ้าแน่นอนว่าเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหลังนะครับผมก็ทำให้มันขับสนุกขึ้นนะทำให้ตัวรถเนี่ยมันซิ่งได้นะผมมันยึดเกาะถนนก็ดีด้วยนะผมเพราะว่าช่วงล่างของเขาเนี่ยเป็นช่วงล่างแบบ Airmatic นะหรือว่าโช้คถุงลมนั่นเองนะก็ทำให้มันนุ่มนวลนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะปรับได้ด้วยนะเวลาเราต้องการความแรงต้องการความจี๊ดจ๊าดเราสามารถจะเลือกโหมดได้ผ่านตัว Dynamic Select นะก็จะมีให้เลือกอยู่ สี่ โหมดนะผมถ้าใช้งานทั่วไปนะฮะก็ Comfort Mode นี่ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะอัตราการเร่งแรงต่างก็ตอบสนองได้ดีนะฮะหรือว่าถ้าต้องการจี๊ดจ๊าดนะครับผมก็จะมีให้เลือกอีก สอง โหมดก็คือ Sport และ Sport Plus นะครับผมก็จะทำให้มันขับสนุกขึ้นมันขึ้นนะครับผมอาการความเบื่อในเวลาขับมานานๆมันก็จะหายไปนะครับผมเพราะว่าอะดรีนาลีนในร่างกายมันหลั่งออกมานะผมอ่ามันต้องการความจี๊ดจ๊าดสะใจใช่ไหมแต่ก็ต้องอยู่ในพื้นฐานความปลอดภัยด้วยนะครับผมก็ไม่ควรขับเร็วเกินกฎหมายกำหนดเนาะอ่าหรือว่าถ้าท่านใดใช้งานในเมืองรถติดมากๆนะฮะ แบบติดเลยอ่ะแม่งเลื่อนตัวทีก็แบบ ความเร็วแค่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ติดอีกแล้วนะครับผมก็จะมีในส่วนของโหมดประหยัดน้ำมันนะ Eco Eco Pro เออ Eco Pro นะให้เลือกใช้งานอีกต่างหากนะครับผมก็จะทำให้เราประหยัดน้ำมันได้มากมายนะครับผมแล้วก็คันนี้เนี่ยมีระบบไฟฟ้าแบบว่า ไม่ต้องใช้เครื่องยนต์เลยนะครับก็สามารถเลือกโหมดได้ผ่านในปุ่มตรงเนี้ยที่เป็นหลุมปุ่มรูปแบตเตอรี่นะครับผมก็เลือกในส่วนของ โหมดฟังก์ชันตัว e mode นะครับผมมันก็จะเป็นระบบไฟฟ้าอย่างเดียวโดยที่ไม่มีเครื่องยนต์มาเกี่ยวข้องถ้าคุณชาร์จแบตเต็มนะ ชาร์จแบตเต็มเวลาคุณจอดที่บ้านชาร์จเต็มตอนเช้าตื่นมาจะขับไปทำงานคุณเลือกโหมด e mode เนี่ย มันสามารถที่จะขับด้วยไฟฟ้าอย่างเดียวได้ถึง สามสิบ กิโลเมตรเลยนะถือว่าไกลมากนะคือถ้าบ้านคุณกับที่ทำงานไม่ได้ไกลแบบไกลแบบสี่สิบกิโลห้าสิบกิโลแบบเนี้ยแทบไม่ต้องใช้น้ำมันในการไปกลับเลยนะครับผมนะหรือว่าถ้ามันเกินนะผมระยะทางจากบ้านกับที่ทำงานเนี่ยมันเกินสามสิบกิโลก็เลือกโหมด Hybrid ก็ได้นะผมเพราะว่าคันนี้เนี่ยเท่าที่เขาเคลมเอาไว้ในโบรชัวร์นะอัตราการบริโภคน้ำมันของคันนี้ทำได้สูงสุดอยู่ที่สี่สิบกิโลเมตรต่อลิตรเลยนะแม่งโคตรเยอะเลยนะ เยอะมากๆนะผม เออแต่ว่ามันก็ต้องอยู่บนพื้นฐานความเร็วที่อยู่ในที่ระดับที่แบบเขาทดสอบกันนะประมาณแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอะไรประมาณนั้นเนาะแต่ชีวิตจริงคงไม่มีใครขับช้าขนาดนั้นจริงไหมมันก็จะมีแค่บางช่วงบางตอนนั่นแหละเนาะประมาณนี้นะผมแล้วก็ feeling การขับขี่นี่ต้องบอกว่าดีมากๆนะครับดีมากๆเลยทัศนวิสัยกว้างขวางนะครับกว้างขวางเห็นได้ชัดเจนนะฮะระบบการขับขี่อัตราการเร่งต่างๆตอบสนองดีอยู่แล้วนะผมสำหรับ Mercedes-Benz ช่วงลงช่วงล่างซับแรงสั่นสะเทือนได้โคตรดีนะฮะ ก็สมราคาเขาเนาะสมราคาเขานะฮะอ่าก็ประมาณนี้นะผมแล้วก็คันนี้เนี่ยสภาพโคตรสวยเลยสวยจริงๆนะฮะอย่างกับรถป้ายแดงเลยนี่เอามา test drive กันให้ดูก็คืออยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เห็นว่าเวลาขับขี่แล้วเนี่ย feeling มันเป็นยังไงนะผมบรรยากาศเวลาเรานั่งโดยสารแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงเวลาเรามองคนขับมองมองผัวเรานะเวลาผัวเราขับนะเออว่าผัวเราขับแล้วหล่อไหมนะเวลาขับเบนซ์คันนี้นะก็จะประมาณนั้นนะผมแต่ถ้าผมเป็นคนขับเนี่ย feeling ผมบอกเลยนะดีมากๆดีมากๆแล้วก็รู้สึกว่ามั่นใจมากๆเวลาขับรถคันนี้คือไม่ว่าเราจะเข้าโค้งเวลาเราจะเหยียบคันเร่งเวลาเราจะเร่งแซงต่างๆมันไว้ใจได้มันตอบสนองได้ดีนะผมมันจะไม่เหมือนรถที่ผมใช้อยู่ Toyota Sienna นี่แม่งเร่งแซงทีโคตรลุ้นเลยแม่งอืดชีพหายนะฮะอืดจริงๆนะผมถ้าไม่ shift เกียร์ลงมาช่วยนี่ก็ไม่ไหวนะครับผมผมบอกตรงๆเลยนะขับ Sienna นี่ต้องใจเย็นมากๆนะครับขับรถพวกรถ เอ็ม พี วี มินิ เอ็ม พี วี นะต้องใจเย็นมากๆจริงๆนะครับผมแต่มาขับคันนี้สบายนะเนี่ยเวลาจะเร่งจะเร่งแซงใช่ไหมก็แค่เปิดไฟเลี้ยวแล้วก็เหยียบคันเร่งกระแทกเข้าไปนะผมมันก็วุบไปเลยเออดีมากๆนะครับผมอันนี้ก็แนะนำกันนะประมาณนี้นะเดี๋ยวเรา ขอไปขับแล้วก็กลับโชว์รูมนะผมเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเจ้าคันนี้นะผมเอาไปทดลองขับมาแล้วนะขับสนุกมากนะผมแล้วก็สิ่งสำคัญของรถยนต์รุ่นนี้เนี่ยก็คือความปลอดภัยและความประหยัดนะครับผมคือความปลอดภัยเนี่ยให้มาเยอะมากๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของความปลอดภัยในส่วนของคนใช้งานนะครับแล้วก็ยังจะไปเสริมกับคนที่ร่วมใช้รถใช้ถนนด้วยกันด้วยนะผมตรงนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของ Adaptive Cruise Control ของเขาเนี่ยมันก็ทำงานได้แบบไม่น่ากลัวนะสำหรับท่านใดที่กังวลเรื่อง Adaptive Cruise Control นะว่ามันจะเบรกให้เองเมื่อไหร่นะครับผมอันนี้คือปรับได้ไกลมากๆนะก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยให้คนขับขี่เวลาขับทางไกลเนี่ยไม่เมื่อยขานะผมแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยให้ด้วยนะคือมันเป็นตัวเสริมช่วยเหลือในการขับนะแต่สิ่งสำคัญเหนืออื่นใดเลยเนี่ยคนขับขี่เนี่ยต้องคอยระมัดระวังนะครับผมไม่ใช่ให้ระบบมันทำงานอย่างเดียวนะตัวคนขับเองนะครับผมก็ต้องคอยมาระมัดระวังด้วยนะฮะก็อันนี้ก็บอกกล่าวกันนะครับผมก็เป็นห่วงนะเป็นห่วงผู้ใช้งานนะครับผมนะสำหรับคันนี้นะผมรถ e สาม ห้า ศูนย์ e Plug-in Hybrid Exclusive ปี สองศูนย์หนึ่งแปด จดทะเบียน สองศูนย์หนึ่งเก้า เลขไมล์ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลนะฮะสีสวยๆ สภาพใหม่ๆ ราวกับรถป้ายแดงเลยนะผมท่านใดสนใจนะผมคันนี้ราคาอยู่ที่ สองล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมก็จะราคาสูงกว่าคันก่อนหน้านี้นะฮะไม่มากนะผมแต่ได้สภาพที่ใหม่จริงๆนะผมอ่าสนใจก็ติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หรือจะแวะมาชมคันจริงก่อนก็ได้ที่โชว์รูม 54นิวัฒน์ถนนราชพฤกษ์นะฮะสำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะฮะแล้วก็กด Subscribe สั่นกระดิ่งนะผมถ้าท่านใดยังไม่กดนะฝากกดด้วยนะครับผมเราเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ